ภาษิตกฎหมาย เขาบอกว่า มาศาลต้องมาด้วยมือสะอาด จะทำสิ่งใดต้องมีเจตนาบริสุทธิ์ครับ มิใช่อาฆาตแค้น มีมายาคติ จะถล่มจะล้มอีกฝ่าย ให้แดดิ้นไปในทันทีทันใด ตอนที่อยู่ร่วมกันเป็นรัฐบาล ก็มั่นคงปลอดภัยดีนะครับ ไม่ทันข้ามคืนไปเป็นฝ่ายค้าน ฉวยโอกาสทางการเมือง จะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ เขาถือว่าเป็นฝ่ายค้าน เอาฝ่ายแค้น หัดขับมือใหม่ ว่าอย่างนั้นเถอะ อยู่ด้วยกันมั่นคงดี พออยู่คนเวทีกลับเป็นภัย ภูมิใจถอก ภูมิใจใคร ฝ่ายแค้นใหม่ อาฆาตเคือง ทำใจยังไม่ได้ครับ เป็นเสนาบดีอยู่ดีๆครับ ไปเป็นฝ่ายค้าน ทำใจไม่ได้ไปชวนพรรคพวก เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ พรรคที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร จะเอาด้วยหรือเปล่าไม่ทราบครับ ไปชิงการนำ <laughs> ไม่รู้ว่าสูงเท่าไหร่ ต่ำเท่าไหร่ เอาว่ากันไปครับ อาฆาตเคือง มายาคติ อคติส่วนตัว ไม่ใช่ส่วนรวม นายกรัฐมนตรีมาโดยชอบตามรัฐธรรมนูญ เหลือเวลาอีก 2 ปีครับ ทนเอาหน่อย เลือกตั้งปี 2570 พิสูจน์กัน นี่เรื่องของโยมนะครับ เรื่องของโยม พลันทางฝ่ายพระก็กลัวน้อยหน้าครับ โดยเฉพาะฝ่ายธรรมยุตนิกาย กลัวน้อยหน้าฝ่ายมหานิกายครับ วัดตรีทศเทพเจ้าอาวาส อดีตเจ้าอาวาส เจ้าคุณอาจว่าอย่างนั้นนะครับ หลบไปสึกที่จังหวัดหนองคาย สืบสาวราวเรื่อง มีเรื่องกับสีกานี่แหละครับ เปรียญ 9 ประโยคไม่แพ้สีอะไรครับ แพ้สีกา ธรรมยุตกลัวน้อยหน้านะครับ ธรรมยุตวัดโน่นวัดไร่ขิง ทิดแย้ม <laughs> ตายเพราะสตรีนารีพิฆาต เจ้าคุณอาจวัดตรีทศเทพ ก็มรณังสังขารทางพระเป็นพระภิกษุโดยสีกา โอ้ยครับ ฉาวโฉ่เพราะกามตัณหา ผ้าเหลืองปลิวเพราะสีกา พาเสพสม เบาหวิว เหมือนปุยนุ่น ไปกับลม จะชั้นเทพ ชั้นพรหม ระทม ล้มละทวย <laughs> ทุกอย่างเป็นไปตามกาม <laughs> ครับผม ทุกอย่างเป็นไปตามกาม